Calling out Mayday.
โอเคครับกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้พบกับพวกเรา DT Biker นะครับผม ก็วันนี้มาสายวิบากมากนะครับ นี่เลย CRF นะจ๊ะ แต่ที่แท้มันเป็นอะไรนะ
เป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์
MSX เออ ก็คือเริ่มตั้งแต่มีการจัดทรงนะครับ ตั้งแต่ชุดโช้คหน้าก็คือไปทำเขาเรียกว่าอัพสปริงขึ้นมาให้มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะทำการเป็นเชื่อม
ต่ออาร์ม
ตัดตัดเออตัดแล้วก็ต่อคือเพื่อให้มันยาวขึ้น เพื่อให้ใส่ล้ออันนี้ได้เมื่อก่อนล้อมันเล็กไงเออแล้วก็อัดโช้คเข้าไปอีกตัวหนึ่งเป็น วาย เอส เอส นะจ๊ะ ว้าว อ่า
เอส จี Series
แล้วคราวนี้พอขยายอาร์มปุ๊บโซ่ครับมาดูโซ่ โซ่ก็ต้องยาวขึ้นนะครับ แต่สเตอร์เบอร์อะไรผมไม่รู้นะ แต่ว่ารู้ว่ามันยาวขึ้นอ่ะเนี่ยอ่าต่อไปก็ที่จะมาเป็นทรงได้ก็ต้องเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าชุดเฟรม CRF อ่าเขาเรียกว่าเป็นเฟรมเทียมมั้งอืมเฟรมเทียมแล้วก็มันจะมาพร้อมสติกเกอร์พวกเนี้ย
อันนี้เบิกใหม่ทั้งหมด
อืมเบิกใหม่ในเพจ Facebook มันมีขาย
แต่วัสดุก็แข็งอยู่เนาะ
อืม ต่อไปเป็นของแต่งจุกจิกแล้วกัน ก็คันนี้น่าจะเป็นของแต่งแบบพวกของ จี ที อาร์ ทั้งคันนะครับ เป็นพวกเนี้ยชิ้นแดงๆพวกเนี้ยมีฝาปิดปั๊ม มีประกับอุดกระจกนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรตัวนี้ตัวจับสายเหรอ
อ่าจับสาย
อ่าจับสายคันเร่ง
Okay.
แล้วก็มีสายถัก
อ่ามีการเดินสายถักเป็นของเฮลนะครับ ไปถึงปั๊มล่างเลยนะฮะปั๊มล่างยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ อ่ายังเป็นนิชินของเดิมอยู่ติดรถเลย แต่น่าจะเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่อ่าต่อไปมาดูเป็นพวกชิ้นแต่ง จี ที อาร์ ข้างล่างนี่เออไม่ต้องก็เป็นเพื่อความสวยงามแหละเออเนี่ยมีเนี่ยรายละเอียดดูครบเลยนะครับ ร้อนด้วย <laughs> เฮียผู้ไปขี่ <laughs> ต่อไปก็นี่ดูไทเทเนียมด้วยนะจ๊ะน่าจะเป็นกรองอากาศวะ
กองกอง
ดูดดูดเข้ากรองเออ
กองต่อจากวาล์วโดยตรงนะครับ
วาล์วอยู่เนี่ยเหรอ
อืม ตัวนี้วาล์ว
เราก็รู้เรื่องแล้วนะรุ่นเล็กๆก็รู้เรื่องนี่นี่นี่จานหน้าโคตรเท่เขาเรียกว่าครอบจานนะครับกันกันโคลนติดเวลาลุยดินอะไรเงี้ยแต่ก็ค่อยได้ลุยมาแล้ว ต่อไปต่อไปมาดูท่อครับ ท่อนี่น่าจะเป็นท่ออะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นท่อลาซาด้านะครับผม ก็คือต้องมีการเขาเรียกว่า แปลงคอใหม่เออ
เดิน เดินคอใหม่
เป็น custom ใหม่หมดเลยอ่ะ นี่ไปตีโป่งด้วย อ่าแหลกท้ายของอะไรไม่รู้
แหลกท้ายน่าจะเป็นแหลกท้ายสร้างนะ
เออเป็นงานสร้างนี่ดูดิมีมีมีรอยออกด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็มีกระปุกน้ำมัน
อืม นี่ใส่อะไรไปเนี่ยเหมือนหนักๆเลยนะ ใส่น้ำเอาไปกินมาเดี๋ยว <laughs> อยู่ยกกิน นี่นี่ใส่จริงปะ
แต่ว่ามันมันใช้ได้จริง
อ๋อ อืม ก็ใช้ได้จริงนะทุกคนเปิดตรงนี้แล้วก็เติมได้เลย
รถเล็กตัวลิงเขาใช้กันเยอะ
อืม สาย touring นะจ๊ะ นี่ก็เป็น
ก็แผ่น
ไม่ใช่ปลอกแฮนด์โดมิโนแล้วก็นี่ประกับแฮนด์โดมิโนเหมือนกัน
นี่ครับยี่ห้อ
อืม ต่อมาดูฝั่งนี้บ้างมาดูของแต่งฝั่งนี้ โคตรเท่ตรงนี้ผมโคตรชอบเลยครับ
Okay.
นี่นี่นี่ เป็น จี ที อาร์ เหมือนกันนะเขาเรียกว่าเป็นครอบตรงนี้เป็นอะไรเป็นเครื่องยนต์เลยข้างในอ่ะ
ครอบเรือ
เออนี่ก็ จี ที อาร์ ดูดินี่ก็ จี ที อาร์ โอ้โห นี่ก็แต่ง น่าจะเป็นครอบสเตอร์หน้านะครับอันนี้ อ่าแล้วก็เป็นเกียร์ คันเกียร์ จี ที อาร์ เหมือนกันนะครับ
คันเกียร์คันเบรกเหมือนกัน
อ่าแล้วนี่ก็จะเป็น
พักเท้า
เขาเรียกพักเท้าแบบวิบากเออ เวลายืนขี่ยืนได้ถนัดหน่อยนะครับอันเนี้ย
มันจะ
นี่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 แอบเห็นแอบเห็นชิ้นนี้ น่าจะเป็นตัวพวกเดินพวกน้ำมันข้างในอ่ะเป็นของแต่งเหมือนกัน อืมต่อไปนี่เขาเรียกว่า ครอบโช้คหน้า มันจะกันขี้โคลนติดตรงช่วง ไส้โช้คอ่ะอ่า
แล้วก็จะมีบูท
เขาจะมีเป็นบูทแต่ง จี ที อาร์ เหมือนกันครับนี่
บูทล้อหน้าแล้วก็น็อตน็อตแกน
บูทล้อหน้า แล้วก็น็อตแกนล้อหน้านะครับ อ่าดูทรงดูทรงกันดูทรงรอบๆใครชอบก็ เป็นแนวทางไว้เป็นแนวทางในการแต่งได้นะฮะ ตามจริงถ้าเกิดใครจะแต่งไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ถ้าเกิดใครแบบมีงบน้อยๆก็เปลี่ยนล้อ ซื้อโครงเทียมมาใส่ แล้วก็ขยายอาร์ม ขึ้นดุมขึ้นลวดใหม่เออขี่ได้แล้ว อันนี้เป็นสเต็ปเครื่องยนต์นะครับเซตบายนาอังนะฮะ ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเพจไว้ดูนะครับ คันนี้สเต็ปเครื่องยนต์เป็นสเต็ปเครื่องยนต์ห้าหก ห้าหกก็กำลังดี กำลังปูดปาร์ตเลยนะขี่เข้าป่านี่กำลังมันเลย น่าจะมี cam ด้วยนะมั้งแต่ไม่รู้ cam cam ของอะไร
แคมต้องมีแคม
นี่เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูเดี๋ยวลองขึ้นให้ดูผู้ชม นี่ยันถึงที่ไหนเนี่ย ดูดิไปเองนะเนี่ย เป็นไงรอปะล่ะ ดูโชคโชค มันจะแข็งๆหน่อยนะ ชุบชุบ เป็นไง มีไฟเลี้ยวด้วย
แน่นอนจ้ะ
โคตรเท่ เออ นี่เลื่อนไม้ก็ยังเป็นของ เอ็ม เอ็กซ์ อยู่นะ เนี่ยเห็นไหม เลื่อนไม้เดิมเลยยังมีเขาโครงอยู่
คาร์บอนนะพี่
Okay.
เออเอ้ยนี่ไอ้ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะตัวปรับโช้ค เปลี่ยนเหมือนกันโธ่นี่ก็เปลี่ยน <laughs> ดู สุด นี่ก็เป็นการแปลงถังน้ำมันนะจ๊ะ นี่ ไม่รู้เขาแปลงยังไงเหมือนกันมีสายโผล่มาด้วยเป็นไงนะเปลือยปะล่ะ เนี่ยเปลือยสายถังน้ำมัน <laughs> เวลาขี่ไม่ดูดปุ๊บ ก็เท่ใครอยากแอบตัดนะขี่ไม่ได้นะจบเลยนะ อุ้ย
ไปท้ายไปท้าย
อ่าไฟท้ายก็มีเนี่ยเปิดแจ๊สติดเลย มาดูไฟท้าย เป็นไง อ่า แอล อี ดี ด้วย โอเค โอเคไว้เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อแล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมขี่ตรงสนามข้างนอกกัน ไป นี่นะจ๊ะเสียงท่อนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังแป๊บแป๊บ ดูเกียร์แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งแป๊บนึง <laughs> อ่าประมาณนี้เดี๋ยวน้องตื่น โอเค แค่นี้ก็มันแล้วครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบรถสไตล์นี้ก็เดี๋ยวฝาก ไว้เป็นแนวทางได้นะครับ ถ้าเกิดชอบแบบนี้ก็ บอกได้เดี๋ยวไปหามาอีก น่าจะมีอีก โอเคก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วกดถูกใจช่องให้ด้วยเอ้ยถูกใจคลิปให้ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ